สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ แล้ววันนี้เราพามารีวิวกับรถไททันนะครับ สีดำแต่งสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าแต่งไม่เคยซ้ำกันเลยนะแต่ละคันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับโปรตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเงื่อนไขครบนะครับ เริ่มต้นออกรถเพียง 6,666 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าต้องการแต่งแบบนี้นะครับนี่ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ โดยเลือกชุดแต่งนะครับ หรืออยากแต่งอะไรจัดได้เองเลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เลยนะครับ จะเพิ่มเงินอีกเพียง 31,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาชมกันบ้างว่า แต่ง 31,000 นะครับ ไม่รวม 6,666 นะ มีอะไรกันให้บ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ชุดแต่งนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ เราได้มีการเสริมตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เป็นหูสีแดงนะ เป็นตัว RBS นะครับ พร้อมไฟ daylight นะครับ ติดให้ด้วยเลยนะ มากับชุดแต่งตัวนี้เลยนะครับ นี่ยังไม่พอนะครับพร้อมมีการตกแต่งโลโก้นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ไททันสปอร์ตนะ จริงๆมีทั้งสีโครเมียม สีดำแต่ถ้าเป็นรถสีดำใช้สีแดงนี่ขึ้นมากๆเลย นี่แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีครอบไฟหน้าสีดำเงา แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกสีดำเงาเพิ่มความดุเข้าไปด้วยนะครับ แต่พระเอกสุดๆที่ทำให้รถคันนี้ดูเข้มขึ้นหล่อก็คือ ตัวกระจังหน้าได้มีการ wrap เป็นสีดำนะครับ พร้อมโครเมียมด้านหน้าให้ด้วย นี่เป็นไงอย่างดุเลยนะครับ แต่นี่พระเอกอยู่ด้านข้างครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลย สำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับ เราได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ จากล้อเดิม ขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นล้อ 18 นิ้วเหมือนกัน แต่เป็นออฟโรดนะครับ ตัวนี้ลายดอกไม้ยอดฮิตเลยนะครับ พร้อมยาง AT นะครับ ยาง AT ก็คือใช้ลุยได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะลุยป่าเข้าสวนหรือทางปกตินะครับ ใช้ได้เลยนะ นอกจากนี้ยังมีการเสริมเข้าไปอย่างก็คือตัวซุ้มล้อแบบหมุด ซึ่งเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้จากมิตซูมอเตอร์นะไม่ใช่ของข้างนอกด้วยนะครับทำให้ตัวนี้มันจะเข้ากับตัวล้อแม็กได้อย่างดีเลยนะครับ นอกจากนี้กระจกมองข้างเราเปลี่ยนเป็นสีดำให้เรียบร้อยด้วยสวยดูดุขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกนึงแล้วกัน มีด้านหลังให้ดูด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับนี่มีสติกเกอร์ 4x4 อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเพราะนี่คือตัวท็อปนะครับร้าน 109,000 นะครับพร้อม diff lock ด้วยแล้วเราได้มีการเปลี่ยนนะครับตัวกันชนหลัง ไม่ได้เปลี่ยนสิเป็นการ wrap ดำให้นะครับไม่เสียของเดิมด้วยนะ wrap สีดำตรงกันชนหลังและก็มือจับด้านท้ายก็คือเอาให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับทั้งคันตัวไหนโครเมียมนี่เปลี่ยนเป็นสีดำให้ดูๆกันเลยนะครับ นี่แต่งแบบนี้นะครับ หล่อๆเลย 31,000 ถือว่า นี่ขาดทุนสุดๆเลยนะครับ พาไปดูข้างในนิดนึงแล้วกัน ข้างในเนี่ยไม่แต่งอะไรแต่ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับ นี่สำหรับภายในนะครับพาชมกันเลยก็จะมีเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางฝั่งคนขับมาให้เลยนะครับ พร้อมระบบอัจฉริยะมากมายเลยไม่ว่าจะระบบชะลอการชนด้านหน้าตรงนะครับกุญแจ push start ตัวนี้จะเป็นไฟสำหรับเปิดปิดกลางคืนเวลาขับที่มืดนะ นี่มี cruise control มาให้ด้วยนะครับ พร้อมตัวนี้คือที่เปิดกล้องรอบคันนี่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ จอภายในรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมนี่เลยครับระบบแอร์ Dual แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ มี Blind Spot Warning นะครับตัวนี้นี่เพิ่ม มุมอับสายตานะครับช่วยเตือนให้ด้วยนะปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้รอบคันเลย มี diff lock ด้วยนะครับ 4 wheel ของเราแล้วก็ระบบดับเครื่องอัตโนมัติ เนี่ย 4 wheel สามารถเลือกได้หลายแบบเลยนะครับ จะเลือกขับ2ขับ4มีให้หมดเลยนะ ขับ4ลุยออฟโรดก็ได้นะครับบอกเลยจัดเต็มมากๆนอกจากนี้นะครับยังมี กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แล้วก็พัดลมหลังคานอกจากนี้ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด7ใบด้วยความปลอดภัยสุดยอดนะครับ เป็นไงครับรถแต่งแบบนี้นะครับบอกเลยแต่งตามใจเลยนะครับเท่ากับตัวนี้ใช้เงินออกรถเพียง 37,666 บาทพร้อมแต่งแบบนี้เลยหรือถ้าใครอยากได้เดิมๆก็ 6,666 ออกรถได้เลยนะครับ บอกแล้วครับเราจัดให้ตามใจลูกค้าเลยนะครับอยากแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหนบอกได้ที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ